ยูทูบเบอร์ทุกคนควรหลีกเลี่ยงอย่าทำคลิปแบบนี้ ถ้าทำแล้วโดนปิดช่องปิดสร้างรายได้ สวัสดีครับ ช่องณสารพัดคลิป ยูทูบเบอร์ทุกคนครับที่ทำการ สร้างคลิปวิดีโอทำคลิปวิดีโอเพื่อหารายได้สร้างรายได้ผ่าน YouTube นะครับ แนะนำนะครับ ให้ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับ ประกาศเตือนการละเมิดลิขสิทธิ์ หลักเกณฑ์ชุมชนด้วยนะครับ เพื่อเป็น ประโยชน์สำหรับยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับ ว่าหลักเกณฑ์ชุมชน คืออะไรมีข้อไหนที่เรายังไม่รู้ครับ เช่น หลักเกณฑ์ชุมชนเกี่ยวกับการละเมิดลิขสิทธิ์เกี่ยวกับเพลง ดนตรี รูปภาพ หรือเกี่ยวกับ 18 บวก ภาพโป๊เปลือย อาวุธ ความรุนแรง แล้วก็การล่วงละเมิดทางเพศ หญิงเพศชายนะครับ อันนี้ก็เป็นการเล่าสู่กันฟังไว้ก่อนนะครับ ถ้าเราผิดหลักเกณฑ์ชุมชนก็จะโดนการ แจ้งเตือนนะครับ การแจ้งเตือนครั้งแรกทาง YouTube ก็จะส่งอีเมลมาครับว่า คลิปนี้นะครับ คลิปนี้ เราผิดอะไร ผิดกฎชุมชนอะไร แก้ไขปัญหายังไง แล้วก็ทาง YouTube ก็จะดึงคลิปวิดีโอออกครับ แต่ในกรณีนี้นะครับเราสามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะครับ เช่นสมมติว่า เราโดนละเมิดลิขสิทธิ์ด้านดนตรีครับ ดนตรีมีคนร้องเรียนมา ถ้าในกรณีที่ เรามีหนังสือยินยอมหรือว่าหนังสือมอบอำนาจจาก เจ้าของลิขสิทธิ์นะครับ ลิขสิทธิ์ดนตรี เซ็นอนุมัติให้เรานำดนตรีเอามาประกอบใช้ใน YouTube ได้ แล้วก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะครับ ยื่นอุทธรณ์ได้ เป็นการแจ้งเตือนเฉยๆนะครับ การครั้งแรกทาง YouTube จะส่งอีเมลมาเป็นการแจ้งเตือนเฉยๆแต่ไม่มีบทลงโทษนะครับ นับตั้งแต่รับอีเมลมาครับ นับไปเลยครับ 90 วัน ถ้าเราผิดกฎชุมชนนี่ครับ ผิดกฎชุมชนก็จะโดนประกาศครับ ประกาศเตือนครั้งแรกครั้งที่ 1 โดนใบเหลืองครับ ใบเหลือง ใบเหลืองคือเราไม่สามารถอัปโหลดคลิปวิดีโอ สตรีมสดไลฟ์สด สร้างภาพขนาดย่อได้เองครับ ไม่สามารถโพสต์ในแถบชุมชนได้ ไม่สามารถแก้ไขหรือ บันทึกวิดีโอใน playlist ได้นะครับ จะใช้ระยะเวลาประมาณ 7 วันนะครับ บทลงโทษจะใช้ระยะเวลาประมาณ 7 วัน 7 วันนะครับ จะโดนบทลงโทษ หลังจาก 7 วันไปแล้ว ทาง YouTube ก็จะคืนสิทธิ์ให้เราเองครับเมื่อ YouTube คืนสิทธิ์ให้เราแล้ว เราก็สามารถอัปโหลดวิดีโอไลฟ์สดสตรีมสด หรือโพสต์ในแถบชุมชนได้แก้ไข หรือสร้างภาพขนาดย่อได้เองอัตโนมัตินะครับ เราสามารถสร้างได้เอง แต่ถ้า เราผิดกฎอีกครับ ผิดกฎก็จะโดนประกาศแจ้งเตือนครั้งที่2ครับ ประกาศแจ้งเตือนครั้งที่2ก็จะโดนใบส้มครับ ใบส้ม ประกาศเตือนครั้งที่2หากเราได้รับประกาศเตือนครั้งที่2ภายใน 90 วัน หลังจากที่ได้รับประกาศเตือนครั้งแรก เราก็จะโดนตัดสิทธิ์นะครับ ตัดสิทธิ์ไม่ให้ทำการโพสต์อัปโหลดวิดีโอ โพสต์ต่างๆนะครับ 2 สัปดาห์ ก็คือภายใน 15 วันนะครับ 15 วันเราไม่สามารถทำอะไรได้เลย ไม่สามารถไปคอมเมนต์เพื่อนๆได้ เป็นต้นนะครับ ประกาศเตือนแต่ละรายการครับก็จะไม่หมดอายุครับ จนกว่าจะผ่านไป 90 วันนะครับ จนกว่าจะผ่านไป 90 วันนับตั้งแต่วันที่ออกประกาศเตือนครั้งแรกนะครับ ต่อมานะครับถ้าเราโดนประกาศเตือน ครั้งที่ 3 ก็คือใบแดงครับ ใบแดงก็คือเป็นการไล่ออกครับ หากได้รับประกาศเตือนครั้งที่ 3 ในระยะเวลา 90 วันครับ ภายใน 90 วันนะครับ แล้วระบบจะนำช่องออกจาก YouTube แบบถาวรครับ โดนปิดช่องแบบถาวร ขอย้ำนะครับอีกครั้งหนึ่งว่าการประกาศเตือนแต่ละครั้งแต่ละรายการนั้น จะไม่มีวันหมดอายุจนกว่าจะผ่านไป 90 วัน นับจากวันที่ออกประกาศเตือนครับ ก็หมายความว่าถ้าเรา ได้รับการประกาศเตือน ครั้งแรกครับครั้งแรก ก็จะมีบทลงโทษภายใน 90 วัน ถ้าภายใน 90 วันนั้นเรา โดน การละเมิดลิขสิทธิ์หรือผิดกฎชุมชนครบ 3 ครั้งเมื่อใดเราก็จะโดนปิด ช่องแบบถาวรครับ ปิดช่องแบบถาวรนะครับ ดังนั้นนะครับ แนะนำชาว YouTube ครับทำคลิปวิดีโอแต่ละคลิปนั้น ให้ทำแบบสะอาดบริสุทธิ์นะครับ ถ่ายเองตัดต่อเอง ไม่ใช่ดึงคลิปของคนอื่นเอาไปใช้ อันนี้ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่า AI หรือว่าเจ้าหน้าที่ YouTube สามารถตรวจสอบได้นะครับ ตรวจสอบได้ และมีโอกาสทำให้เรา โดนการแจ้งเตือนประกาศแจ้งเตือนได้ และอาจโดนปิดช่อง และการปิดการสร้างรายได้ได้นะครับ ถ้าคลิปนี้ครับมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามในช่องณสารพัดคลิปนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและสวัสดีครับ